เจอพายุลมแล้วครับมาอีกแล้วครับ ลุงตาลุงตาลุงตาอยู่นะพอแล้วพอมันเบียนพึ่งพึ่งดึงดึงให้เนี่ย เออไปหมดละ
ลมประมาณกี่โมงฮะเนี่ย
ประมาณสามโมงกว่าๆครับสามโมงครึ่ง
อืม
สามโมงครึ่ง ประมาณสามโมงครึ่งเลย
นะ แรงไหม
แรงครับ มันมาจากข้างบนข้างบนดอยลงมา มันลมมันเป็นลมหมุน
หมุนเลย
ครับ
พังเลย
ครับพังเลย
อืม
ไม่เคยเป็นอย่างนี้สักทีครับที่บ้านช่องแคบ
อืม
เพราะว่า เมื่อก่อนลมไม่มีแรงอย่างนี้นี่เป็น
อืม
อันนี้เป็นทีแรกของที่ ลมแรงเลยที่ว่ามาเที่ยวเนี้ยเป็นลมหมุน
อืม
อย่าง แรงเลย
ศาลาเป็นศาลาเหรอเนี่ย
ครับศาลาการเปรียญนะครับกำลังสร้างเสร็จเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆครับศาลาไม้สักทั้งหลังเลย
ไหม อ๋อ ไม้สักเนาะ อืมพังเสียหาย
สร้าง หลายล้านครับ
เนาะ
ขอ ไม้
เจอพายุลมแล้วครับมาอีกแล้วครับ ลุงตาลุงตาลุงตาอยู่นะพอแล้วพอมันเบียนพึ่งพึ่งดึงดึงฮะเนี่ย เออไปหมดละ
วันหมดเลย
ลมแรงนะ
จ้า
เหรอ
มันมันวูวู
มานานไหมลมนานไหม
ไปเลย ไม่นานค่ะ
แต่แรง
อือแต่แรงมาก
มีฝนไหม
โอ้โหฝนมันก็แรงลมมันก็แรงแล้วก็ บอกไม่ถูกเลยโอ้โห น่ากลัวมากมันดังแล้ว ไอ้พวกเศษอะไรต่ออะไรอ่ะมันปลิวอ่ะ
อืม
หมอบลงกับพื้นเลยอยู่ใต้
อ๋ออยู่ที่บ้านนะ
จ้า
อ๋อแล้วก็ได้ยินไหมตรงจากจากบ้านมาเนี่ยได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยินค่ะ
อ๋อมารู้ตทีหลัง
จ้า
เจอพายุลมแล้วครับมาอีกแล้วครับ ลุงตาลุงตาลุงตาอยู่นะพอแล้วพอมันเบียนพึ่งพึ่งดึงลงอยู่ฮะเนี่ย เออไปหมดละ
เจ็ดล้านน่าจะถึงแล้วค่ะ
กว่าครับ ใกล้เจ็ดล้านครับ
อ๋อที่ว่างบกาจ้างสร้างอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ก็ครับครับผม
อุปกรณ์อย่างนี้นะ
ปุ๊บครับครับบอกเกี่ยวกับไม้ครับ
บ่เกี่ยวกับสิ่งของบริจาคแหม
ครับ
หลายอู้ถึงหลายสิบล้านเนาะ
ครับผม
พออู้ถึงเนาะ
ครับ
เอ่อปัญหาประเดี๋ยวนี้ งบที่จะมา สร้างใหม่นี่บ่มี
ยังบ่มีครับยังบ่มีเลยครับ
เพราะว่าบ่ได้ทำประกันไว้อีกแล้วครับ
เรื่องประกันนี่ผู้ใหญ่เลยครับ
เออผู้ใหญ่ไปได้ครับเป็น
ค่ะ คือเขาทำแต่อัคเอ่อทำแต่อัคคีภัยไว้ค่ะ แล้วก็อ่าวาตภัยบ่ได้ทำค่ะทำของมิตรแท้ไว้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วตอนเนี้ยอ่า ตอนนี้อาคารเนี้ยเสียหายสิ้นเชิงเลยทั้งหลังเลยคือ แล้วต่อไปชาวบ้านเขาจะมาทำบุญเนี่ยทำธุรกรรมในการในทางศาสนาเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
ครับ
คือบะมีแล้วค่ะหมดเลยนะคะ อ่า คือตอนเนี้ยคืออย่างเดียวคือต้องการพยายามหางบที่ไหนก็ได้มาสร้างเพื่อให้ชาวบ้านเขาได้ทำให้เขาได้ทำบุญ ก่อนนะคะ อ่า อย่างสมมติเทศกาลที่จะถึงสงกรานต์
ครับ
ตอนนี้ก็คือไม่มีที่อยู่แล้วค่ะหมดเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
อ่า ก็ต้องพยายามหาก่อนถ้าใครที่มีทางไหนที่จะช่วยเหลือได้ก็ อันนี้ขอร่วมบริจาคเลยนะคะ อืม
ครับอ๋อผู้ใหญ่ครับกะ
ค่ะ
บัดเดี๋ยวนี้ทุกภาคส่วนเนาะเปิ่น
ค่ะ
ทราบข่าวแล้วเปิ่นก็หันใจหมู่เจ้าบ้านหันใจครูบาตัวเองเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้ทราบว่าครูบาเปิ่น
บอกสบายค่ะ
อยู่ช็อกแล้วแหละครับแหละเข้า
ครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลเลยเนาะ
ครับยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ป่วยยังอยู่โรงอ๋อยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
เพราะว่า
เอ่อก็ขอ
เดือนเดียวนะคะ เจอแบบ
พอดี
สองเคสสามเคสนะคะ
ครับพอดีผู้ทั้งผู้กำกับ ทั้งผู้การพาอยู่ละ
ครับแล้วก่อนนี้เนนดิวพื้นกุฏิใหญ่ที่ว่าไฟไหม้ไปครับ
ครับผมครับผมและปัญหาลักนักๆเลยตอนนี้เนาะ
ครับผม ตอนนี้ได้เกิด
ท่านปออาจารย์ครับพระอาจารย์อาคารหลังนี้เนาะมันเป็นจะได้ครับนี่
ครับผม ครับ เกิดจากอ่าในเมื่อวันที่เจ้าสองมีนาที่ผ่านมาครับตะวาตะวาวันศุกร์นี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้เกิดอ่าพายุซัดครับ
ครับ
ได้พังเสียหายกับหันแต่สภาพนี้ครับ
ครับ มันเป็นพายุหมุนเนาะครับเนาะ
พายุหมุนครับ
เป็นพายุหมุนเนาะครับเนาะ
เกิดจาก
มันเริ่มจะได้ครับ
สองฝั่งครับมาจากฝั่งนี้แล้วก็มาจากฝั่งนี้แล้วก็มามามาประสบกันต้นโพครับ
ครับ
รุดจากต้นโพกันเริ่มแต่ละเริ่มแต่ละฝั่ง
อ๋อ พายุสองลูกมาจนกัน
ครับผม
ทีนี้เป็นพายุหมุนแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ดำเขาว่าดำบหันอย่างเลยแหละ
ดำบ่อหันอย่างนี้ครับ ครับผม
อุ้ยแสดงว่าพายุใหญ่ขนาดเลยครับ
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
ครับ แล้วก็มาพัดอาคารหลังนี้
ครับผมเกิดมาเพิ่งเคยหันครับ
เออ ครับ
ครับผม
ซึ่งอาคารหลังนี้สร้างได้งบครับนายเปิดก็ฝากมาว่าจะได้ก็ ไปให้กำลังใจเปิ่น
ครับ
เนาะเดี๋ยวสิ่งที่มันสูญเสียไปครับมันอาจจะได้กลับมาทดแทน เนาะ
อันนี้อันนี้ถูกต้องครับ
มันจะมีเยอะกว่าเดิมที่สูญเสียก่อนเพราะคนเขามีจิตศรัทธาที่จะ หันหันหันความลำบากของพี่น้องชาวบ้านละอย่างผู้ใหญ่ว่า
ค่ะ
วันนี้บ่มี
ณณเวลานี้นะคะหนูขออย่างเดียวขอแค่ตอนนี้พอรื้อเสร็จแล้วอ่าได้สร้างหลังคาเพื่อที่ช่วงเทศกาลเนี่ยให้ชาวบ้านก็มีที่ทำบุญก่อนนะ
ครับ ครับ อ๋อประเดี๋ยวนี้เจ้าบ้านบ่มีตีทำบุญเลยเนาะครับเนาะ
ถูกต้องค่ะคือมันเสียหายโดยสิ้นเชิงอะไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนแล้วตอนเนี้ย
บ่มีแล้วครับบ่มีแล้วครับ ครับ
ศาลาไปนั่งทำบุญบ่ได้ยังมีเลยเนาะครับเนาะวัดเฮาเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังมีกับแค่ในบทมันบอกให้เปิงครับ
มันมาได้ค่ะมัน
ปอ
ครับ
มาปอค่ะ
ครับ
บ่ปอครับ
ครับ
บ่เปิงตัวแล้วก็บ่ปอตัวครับ
แต่ถามว่า
ครับ
ถามว่าชาวบ้านเขามีความร่วมมือไหมมีความร่วมมือเวลามีเทศกาลเนี่ยชาวบ้านให้ความร่วมมือสูงที่เนี่ยค่ะคือคือคือทั้งสามหมู่บ้านใช้ที่นี่ที่เดียวอะค่ะ
ครับ ครับ
โอเคคือคือเรื่องความร่วมมือคนที่จะมาสามัคคีเนี่ยเยอะค่ะ
ครับ
นักมากนักแต่แต่ละของช่องแคบนี่นะ
ครับ ครับ
เออแล้วตอนนี้ศาลาบะหมี่จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยหนูยังกึดบอกออกเลยค่ะ
ขอแค่ได้งบตรงนี้มาสร้างศาลาให้ทำบุญได้ก่อนครับ
อ่า แค่ ให้ได้ได้มีหลังคาก่อนแล้วเทพื้นให้หนูก่อน
เพื่อทำบุญใดมีหลังคามีอย่างใดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ขอแค่มีหลัง
ครับ
เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
มี มีที่ให้ทำบุญ
ครับผม
อืมอืม
นะครับ
ครับ
อืม
เพราะศรัทธาเป็นเทศกาลนี่ศรัทธามากันนักครับ
ผมขอมิติได้ทำ
เยอะค่ะ
ครับ
ทั้งสามหมู่บ้าน
ครับ
อืม
บางห้องก็กลับจากต่างจังหวัดมาครับ
ใช่
ครับ
ครับผม
ล้นศาลาเลยนะถือว่าช่องแคบเนี้ยดีแต่แต่เลยมีมีถามว่า
ครับ
ยังยังตอนเจ้าตอนเจ้ายังประเพณีภาคเหนือขึ้นวัดแล้วเขาก็จะส่งน้ำพระครับ
สามัคคีมาสูง
ครับ
อืม
ครับ
ครับก็ นะครับก็ขออนุญาตนะครับฝากประชาสัมพันธ์กับพี่น้องศรัทธาจิตอาสา นะครับพี่น้องชาวพุทธทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมบริจาคนะครับเพื่อก่อสร้างศาลาการเปรียญนะครับของวัดช่องแคบ นะครับที่ถูกพายุที่ผ่านมาเนี่ยเสียหายทั้งหลังเลยนะครับวันนี้ปัญหาหนักของชาวบ้านนะครับของวัดก็คือแม้แต่ที่จะมาทำพิธีกรรมทางศาสนาไม่มีที่อยู่เลยนะครับสำหรับชาวบ้าน นะครับก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับพี่น้องชาวพุทธทุกท่านนะครับที่ มีจิตศรัทธาที่จะร่วม ทำบุญกับวัดช่องแคบด้วยกันขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวทางผู้ใหญ่ทาง เจ้าอาวาสจะได้เปิดบัญชีก่อสร้างอาคารการเปรียญหลังนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ